สวัสดีค่ะ ตัวนี้นะคะจะเป็นในส่วนของตัว EV Trend นะคะ ที่แนะนำไปนะคะ เป็นตัวเริ่มต้นเนาะนะคะ เดี๋ยวพามาดูกันนะคะว่าด้านในจะเป็นยังไง สีนี้คือสีพิเศษค่ะ จะเป็นสีส้มนะคะ ด้านในจะเป็นเบาะหนังสีดำแบบนี้นะคะ ในส่วนของเบาะนะคะ ด้านฝั่งคนนั่งนะคะ จะยังคงปรับแมนนวลอยู่ แต่ว่าฝั่งคนขับนะคะ จะปรับไฟฟ้าแล้ว ตัวเบรกมือนะคะ จะเป็นเบรกมือแบบไฟฟ้าค่ะ เพียงแค่กดปุ่มนะคะ ก็สามารถใช้งานได้เลย มีโหมดในการขับขี่ให้เลือกถึง 4 โหมดนะคะ มีโหมดปกติ โหมดประหยัด โหมดถนนลื่น โหมดลากจูงนะคะ พี่สามารถเลือกใช้โหมดต่างๆได้ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้า 100% ค่ะ มีความน้ำหนักเบามากๆ มาพร้อมกับฟังก์ชันต่างๆ บนพวงมาลัยตัวนี้นะคะ มี Cruise Control ควบคุมความเร็วอัตโนมัติให้นะคะ หน้าจอด้านหลังค่ะเป็นดิจิตอลนะคะ ตัวแอร์สามารถปรับแยกอิสระได้นะคะ หน้าจอตรงนี้กว้าง 10.1 นิ้วค่ะนะคะ มาพร้อมกับระบบ